สวัสดีครับ วันนี้มา เล่า วิธีการอัปเดต Firmware ของ Sinamics G หนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้ นะครับ เราต้องมีอะไรบ้างเนาะเราก็ต้องมี เอส ดี card ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัว Firmware นะครับเวอร์ชันที่เราดาวน์โหลดมาจาก เว็บไซต์ของทาง Siemens นะครับ จากนั้นเราก็จะ ใช้ เอส ดี card ตัวนี้นะครับ อย่าลืม unlock ก่อนนะครับ เสียบเข้าไปที่ ตัว card reader นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ format เอส ดี card นะครับ โดยไปที่ เอส ดี card ของเรานะครับ คลิกขวาแล้วก็ format นะครับ File System ที่ใช้เป็น แฟต สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ start โอเค จากนั้นพอ format เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ มา copy นะครับตัว firmware ที่เราต้องการนะครับ จี หนึ่งสองศูนย์ firmware สี่จุดเจ็ดจุดสาม นะครับ แต่ก่อน copy ครับ พอเราโหลดมาจากตัวเว็บไซต์ Siemens จะเป็น zip file นะครับ ให้แตก zip ออกมาก่อนนะครับ ปึ๊บ พอแตก zip มาแล้วไปเลือกที่โฟลเดอร์ zip นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ โดยคลิกแล้วก็ Ctrl A ก็ได้ครับ จากนั้นก็ copy ครับ แล้วก็กลับไปที่ตัว เอส ดี card ของเราครับ แล้วก็วางลงไป รอสักครู่นะครับ โอเค หลังจาก copy เสร็จแล้วเราก็ทำการปิด นะครับ พร้อมกับทำการ safety safe remove นะครับ ตัว เอส ดี card ออกจากเครื่องของเรานะครับ โดยการไปที่สัญลักษณ์ เอส ดี card นะครับ แล้วก็ eject กับ save to remove เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ถอด เอส ดี card ของเราออกมานะครับ แนะนำให้ทำการล็อก เอส ดี card ก่อนที่จะใช้งานนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัว ได้นะครับ ไลท์พารามิเตอร์ที่ไม่จำเป็นเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ เอส ดี card ครับ เสียบเข้าไปที่ช่อง เอส ดี card ของตัวไดรฟ์นะครับ จนกระทั่งล็อกนะครับ แลกอย่างนี้นะครับ พอล็อกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ จ่ายไฟให้กับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ โอเค หลังจากจ่ายไฟกับอินเวอร์เตอร์แล้วครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ทำการอ่าน เอส ดี card ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ให้สังเกตนะครับ สัญลักษณ์ Ready นะครับ จะเป็นสีแดง แล้วก็ บี เอฟ จะกระพริบแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้อินเวอร์เตอร์กำลังทำการ Copy ตัว Firmware เข้าไปที่ตัว Inverter เองนะครับ แล้วก็ที่หน้า ซี ยู ก็จะขึ้นเป็นแบบ ซี ยู บี ซี พร้อมกับขึ้น Search นะครับ เนื่องจากตัว Operation Panel นะครับ ยังไม่ได้ติดต่อสื่อสารอย่างสมบูรณ์กับตัว Inverter นะครับ หลังจากรอนะครับ ตัว Inverter Copy Firmware จาก เอส ดี card นะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ Inverter ก็จะแสดงไฟกระพริบ Ready เป็นสีแดง แล้วก็ บี เอฟ เป็นสีแดงกระพริบพร้อมกันแบบนี้นะครับ ถือว่าทำการ Copy Firmware เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ปิดไฟนะครับ หรือหยุดจ่ายไฟกับ Inverter อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะ ดึงเอานะครับ เอส ดี card ออกไปหลังจากที่ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดึง เอส ดี card เสร็จนะครับ เราก็จะจ่ายไฟให้กับ Inverter ใหม่ ครับ ต่อจากนั้นเราก็จะรอให้ตัว Inverter นะครับ กลับมาสู่สภาพปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค โอเคครับ หลังจากจ่ายไฟให้กับอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ทำอินเวอร์เตอร์กลับมาสู่สภาวะปกติก็คือ ไฟ อาร์ ดี วาย ตัวนี้กลับมาเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Control Panel ก็สามารถเชื่อมต่อ นะครับกับอินเวอร์เตอร์ได้เรียบร้อยแล้วครับผมก็จบกระบวนการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ